ไปดีพี่น้องมือหน้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศบางส่วนบางตอนงานบุญประจำปีพี่น้องงานบุญประจำปีบ้านเ้าง,งแต่ในเซ็ตสินภาร,รกิจจากเวียกไทยเวียกหน้าก็นี่งานบุญประจำปีนีน่ยนะพี่น้องที่สืบทอดกันมาแต่พอแต่แม่พอได้คนไายพอได้บรรเทาก็มิดเมื่อยโงกเงียบก็คืนมาก็นี่โมโหศพงาน,นกันทางแน่สร้างบุญปางนี่กเป็นจ,จาลล้างพวกลำเหลืองคณะใหญ่หมดเลยเนาะ บกอย่าก,กาแนบบหัววงแทงขับผูแทขับนี่แหละบบุกขาดไปไดนไปเป็นงแห้งกันหนอสนัดพี่น้องเลยบรรดาแฟนคลับเต็มหนาหารรงวนในี้่จูงหลานมาป,ปูศาตร์ตั้งแต่แสี่โมงแหละาทนหนาหมาาาวิแฟนคลับพันธแทนนี่าอากาศมือนี่ก็นาวแห้งในไปนองหนาวอีดีกว่ะ อยู่ทั้งลุ μ, ง่มทั้งเต็นทั้งฝอนก็ยังได้ใส่เสื้อสองสามสั่นวันใหญ่ไม่ใหญ่บางคนกระตุ่มประห้มนั now, sea, ่งกอดล้านอยู่คู่ละสองสามพื้นบนะประห้มก็ได้พี่ตนแต่หนองสาวหางเครื่องพี buzzer, ่เอ๊เฮจนะไดรไรเนาะอาศิบางคนก็ได้ใส่สุดออกมาก็สิโบยานน้าวแน่นี่ละเนาะขั้นที่ใส่ส่งวอร์มออกมาภาสีวานักกีฬาที่นองเลยแฟนครับกระสีแตกนี้โยนใหญ่อีกแล้วเนาะเฮจนะไดรเอาซูกันไปพี่น้องอาศิให้อาีพมั่นสำหรับบุญปางนี่ก็สิมีสามีพี่เนาะกลางหน้าจะคอยว่ากันใหม่เด้อ